ผู้มางทาง ขั้นโตพี่นี้ได้เป็นผู้มาอังผู้มาผางป่าดงดิบสิบผู้ผาเศร้าผู้ผาบ่ว่าอย่างทั้งอายข้าตายข้ามองคณะน้องโซอยู่ตายข้าหูวุฒิชัยพี่ก็ยังบ่ยานบ่ยานทางให้เพิ่นลือให้พี่น้องน้องกรุงศรีได้ซาบือซาวือว่าเสียงทรงดังไก่ว่าบอกวุฒิชัยนี่มันตายข้าหูข้าหูแห่งสิดีใจหล่นคนนี้ยังมากโกมาคอกลุ่มสมสาเหลือใจเด้แฟนฟังเอ้ยมาเหลือใจหลายสาวหมอลำเหลือใจเด้ บัดอีหาอยู่บ้านอีหาอยู่บ้านปานเสือกระแลงดำโตของเจ้ากะมาสร้างเลิศลำ สาวหมอลำผู้งามเนาะแม่ บัดอีโยเฮือนนี่ปานเสือกระแลงดำ ย่านนอนน้ำคือจังกำกบเนี่ย มูเจ้าเคยกำกบบ่ เอา ย่ามเฮากำมากับเป็ดออกน้ำงามมือ ขันขึ้นบ่พ่อให้เจ้าสังเกตเบิ่งรถแก่แกบ แก่หลายๆมันเป็ดซ้ายเป็ดขวาเป็ดหน้าเป็ดหลังมันบ่ผู้งามคือเจ้าดิ เหลือใจเด้แฟนฟังเอ้ยสาวหมอลำละมาเหลือใจหลายเหลือใจเด้แม่ขั้วเอ้ยเหลือใจหลายบัดอีหาอยู่บ้านปานเสือกระแลงดำโตของเจ้ากะมาสาเลิศลำสร้างเลิศลำงามของมองใสบักใช้ลำพี่คือดักเห็นทั้งใน ทั้งในบ่นนเถียงห่างจักจับของห้องจับของห้องจับ อยากจับขางาบะแทงกลางหลังเต่าคือสิเมามิงหมอยโตข่อยเนี่ยมากลายเอาบ่อนอผู้จังอายนางเอ้ยนางเอาบ่อนอผู้จังอายชายสิแบ่งปัญหาบักชายลำพีกะสิพาเมียมาเมียมาอีหาดำสู่ห่างขนังโสขามันสาเมียเก่านั่งโสขามันสาเมียเก่าขามันทิมก็ยังได้อีเท่าเอาไว้สิวนวายขั้นโตน้องนั่นละเอาพี่ใด พี่ใดทุกอย่างสิทำตามได้เมียงามเด้อละผู้คือนางคือนางสู่แนวทำใดบูซาไหวแนวใดแล้วแต่บ่ว่ายำกลางเว้นกลางเว้นเหลือว่ายำกลางคืนก่อนสิโกยคือแต่สิขั้นออมจะเอาสิขั้นออมจะเอา เศร้าแน่นี่ก็ได้ รับตาเป้ามุยมุยปานมีกินเถอะ
เอากับกำลังมวนนะ กำลังมวนนะไม่ยัง ผมยังคือเง่าแต่ ไม่หยังละติดเขียวน่ะ ล่มพัดบ่แม่นนั่นเศษจีวรหลวงพ่อเตีย
ว่าสิเฮ็ดเล่นๆเอาแท้ อ่ะผมจะได้คือสิไปอยู่ต่ำแท้ โอ้ พ่นจะได้มาหกแท้ นี่อันนี้แม่นเกี่ยวจับเฮ็ดให้พี่ให้น้องชาวหนองกรุงศรีเฮาเบิงให้อีพ่อด็อกเตอร์สังคมศรีโคตรละเบิงแล้วมาเฮ็ดให้พ่อเบิงแน่เด้อ